สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตู้ก็มาส่ง ครบทุกใบแล้วนะคะสำหรับเสียงเบสนะคะ เบสตัวนี้ 18 ใบนะคะ แล้วก็เสียงกลางอีก 10 ใบนะคะ ครบแล้ว ทีนี้ก็ มาขั้นตอนการใส่ดอกนะคะ ด้านหน้าเราใส่ไปแล้วนะคะ เบสด้านหน้าก็คือ 8 ใบก็ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ 9 ใบสิ 8 ใบอะไรก่อน 9 ใบนะคะ เราใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเหลือใส่เบสด้านหลังนะคะ อีก 9 ใบนะคะ แล้วก็คาดว่าวันนี้น่าจะได้ขึ้นตู้เสียงกลาง ด้านหน้านะคะ น่าจะได้ขึ้นแน่นอนแหละ เพราะว่า ค่อยๆทยอยใส่ดอกเสียงกลางไปแล้วนะคะ
พ่อระวังในนี้ด้วยป่ะ
แล้วก็
ห้ามไปกลัวด้วยป่ะ
ลำโพงตัวนี้คือ สมกับที่เขาคุยเลยก็คือ ดังข้ามทุ่งคือดังดังจริง ๆนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาคอยดูเต็มระบบกันนะคะว่า จะดัง ขนาดไหนเมื่อวานลองไป ใส่สองตู้นะคะโอ้โหดังมาก เดี๋ยวเรามารอ ดูระบบเต็มอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ